อดีตสามีและลูกร่วมยินดีโอ๋ภัคจีราแต่งงานใหม่เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่โอ๋ภัคจีราก่อนนะครับว่า ได้มีความสุขในการแต่งงานครั้งที่สองนะครับก็ มีโมเมนต์ที่ดีมากๆนะเขาโดนขอแต่งงานแบบน้ำตาไหลแบบ ไม่ไม่ตอบตกลงนะแต่จนเจ้าเจ้าเจ้าบ่าวเนี่ยสวมแหวนละก็ไม่ตอบตกลงสักทีอาจจะตื่นตื่นเต้นตื้นตันอยู่ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาพูดคุยด้วยเนี่ยก็คือแบบ โมเมนต์ที่ดีระหว่างอดีตสามีและลูกนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยอันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าการมีปัญหาของผู้ใหญ่เนี่ยเด็กไม่เกี่ยวนะครับและพอจบกันไประหว่างคู่รักแล้วในโมเมนต์ที่ตอนรักกันเราก็ทำดีต่อกันแล้วเวลาอยู่ด้วยกันอาจจะมีการไม่เข้าใจกันการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างหรือว่า สิ่งที่ตกลงกันไม่ได้นะครับจนทำให้ ต้องจบชีวิตคู่กันไปซึ่งช่วงแรก มันก็อาจจะมีความแบบโมโหความที่ไม่พอใจของทั้งสองฝ่ายอาจจะมีหลายๆคู่อาจจะสาดโคลนใส่กันหรือคู่พี่โอเองอาจจะมีแต่เราไม่รู้ก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่ ก็มีลูกแล้วด้วย ก็เห็นแก่ลูกภาพที่เห็นนะครับที่อดีตสามีมาร่วมยินดีพร้อมกับลูกเนี่ยแสดงให้เห็นเลยผมว่าแสดงให้เห็นเลยว่าแม้แต่พ่อแม่ทะเลาะกันแค่ไหนหรือไม่ไม่ลงรอยกันแค่ไหนนะครับแต่ว่าเขาก็ปลูกฝังลูกไม่ให้เกลียดพ่อหรือเกลียดแม่ฝ่ายใดเพื่อเอาชนะกันเราจะเห็นหลายๆคู่นะครับที่ ปิดกั้นไม่ให้ลูกไปเจอพ่อหรือไม่ให้เจอแม่ถ้าอยู่กับใครก็ไม่ให้ไปเจออีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะเอาชนะกันแล้วก็ปลูกฝังลูกให้เกลียดพ่อหรือเกลียดแม่อีกฝั่งหนึ่งที่แบบ ต้องการจะเอาชนะกัน ทางครอบครัวอีกปู่ย่าตายายหรือว่าพี่น้องรอบข้างใครที่เข้าข้างฝ่ายไหนก็จะปลูกฝังเด็กให้แบบเกลียดอีกฝ่ายหนึ่งว่าพ่อไม่ดีอย่างนั้นแม่ไม่ดีอย่างนี้อย่าไปใกล้อย่าไปนู่นอย่าไปนี่ ซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรครับเด็กเขารักพ่อรักแม่โดย โดยหัวใจของเขาอยู่แล้วครับความสัมพันธ์ของเด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรจิตใจบริสุทธิ์อ่ะ เขาอยากได้ความอบอุ่นจากพ่อจากแม่อยู่แล้วถ้าพ่อแม่ เอ่อไม่ได้แบบเป็นคนที่ติดติดเหล้าเมายาจนแบบทำร้ายลูกหรือทำร้ายครอบครัวหรือทำตัวไม่ดีมากๆอันนั้นเป็นอีกเคสหนึ่งที่ยกตัวอย่างว่าเอออันนั้นควรปิดกั้นไม่ให้ไปใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าถ้าพ่อแม่ที่รักลูกมากๆอยู่แล้วแต่ มีปัญหาต้องแยกทางกันและโดนกีดกันเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับหัวใจของเด็กคนหนึ่งเลยเนาะ ซึ่งการแต่งงานใหม่ของของพ่อหรือแม่เนี่ยบางทีเด็กน้อยที่ยังไม่ได้โตมากก็อาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมพ่อแม่เราต้องแยกกันอยู่ทำไมพ่อแม่เราต้องไปมีคนใหม่แต่ถ้าเกิดว่าได้รับการอธิบายที่ดีจากพ่อแม่และครอบครัวรอบข้างไม่ปลูกฝังสิ่งแย่ๆสิ่งที่ผิดให้กับเด็ก เด็กก็จะเข้าใจว่าธรรมชาติของชีวิตเป็นยังไงและเด็กจะเติบโต ไปมีความคิดที่ดีในการตัดสินใจในชีวิตของเขาเองในวัยที่เขาเติบโตในอนาคตที่ดีด้วย ผมขอแบบชื่นชมมากๆสำหรับคู่ของพี่โอและอดีตสามีพี่โอนะครับที่มีมีแบบ mindset ที่ดีขนาดนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมเลยนะถ้าสังคมเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันมันจะ มันจะ เอ่อลดปัญหาแล้วก็มีความสุขในสังคม มากๆขึ้นอีกเยอะเลยเพราะว่าการที่คนเราสองคนอยู่ด้วยกันแม้แต่ไม่ต้องเป็นเป็นแฟนหรือแต่งงานกันเป็นเพื่อนกันบางทีช่วงที่ดีก็มีช่วงที่ไม่ลงรอยกันหรือไม่ถูกใจกันหรือว่าขัดอะไรต่อกันมันก็มีปัญหาทะเลาะกันได้เหมือนกัน คือมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับแต่ว่าถ้าเราเข้าใจกันได้ปรับความเข้าใจกันได้หรือว่าให้เกียรติกันให้ความเป็นส่วนตัวของกันและกันพื้นที่ส่วนรวมทำให้ดีต่อกันมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แก้ไขปัญหาตรงกลางให้ไปกันต่อได้อย่างดีแต่ถ้าใครที่แบบเอาแต่ใจหรือแบบประสาทแดกก็พูดง่ายๆต้องได้อย่างใจตัวฉันเองอย่างเดียวมันก็อาจจะเกิดปัญหาแบบงองแงงี่เง่าประสาทจนจนอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ถ้ามีเด็กตัวน้อยๆขึ้นมาแล้วเนาะ เราไม่ควรไปปลูกฝังในสิ่งที่ไม่ดีต่อเขาเลยเพราะเขาไม่ได้รู้เรื่องเอ่อขอขอโทษครับเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเนาะเขามีหัวใจที่บริสุทธิ์ถ้าเราไปปลูกฝังสิ่งแย่ๆต่อเขาอะ ความทุกข์ที่เขาจะจดจำสิ่งตรงนั้นไปในใจเสมอ มันก็เป็นปมในใจของเขาและ การเรื่องตัดสินใจใช้ชีวิตในอนาคตอ่ะเขาก็ยังไม่รู้ผิดรู้ถูกในวัยของเขาที่เฮ้ยทำไมคนนั้นปลูกฝังมาอย่างนี้คนนี้บอกมาอย่างนั้นและเขาเลือกที่ไปทำตามแบบที่เขายังไม่รู้ และความทุกข์ก็ตกอยู่กับเขานะครับ วันพ่อแม่และผู้ใหญ่ทุกท่านที่รอบข้างถ้ารักเขาจริงๆอย่างที่ปากพูดอย่างที่แสดงออกต่อสังคมโซเชียลหรือทุกที่ รักเขาด้วยใจจริง มอบความสุข ความคิดที่ดีให้แก่เขาตัวเราเองจุดไหนที่ไม่ดี ก็อย่าไปแสดงออกให้เขาเห็นหรือว่าถ้าเขาเห็นแล้วก็บอกเขาว่าตรงนี้มันไม่ดีอย่าไปทำตามนะลูกผมว่า สังคมน่าจะดีขึ้นและมีความสุขขึ้นอีกเยอะรวมถึงตัวพวกเราเองด้วยตัวพวกคุณเองด้วยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้อง ผมว่า อะไรที่ไม่ดีแล้วไปว่าคนอื่นติฉินนินทาคนอื่นอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ตัวเราเองก็รู้ว่าเราเองก็ยังทำไม่ดี รู้อยู่แก่ใจแต่ว่าเอา คำพูดแย่ๆมานินทาคนอื่นเพื่อปกปิดความผิดตัวเองกันอยู่หรือเปล่านะครับ ผมเองก็เคยเป็นเนาะแบบอิจฉาริษยาหรือว่า คิดไม่ดีต่อผู้อื่นแต่พอเราปรับ mindset ตัวเองให้มันดีขึ้นรู้จักผิดชอบชั่วดีมากขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ มันดีสำหรับคนคนอื่นมันดีสำหรับคนนึงอาจจะไม่ดีสำหรับอีกคนนึงก็เป็นได้นะแต่ว่าถ้าดีสำหรับความเป็นจริงเราก็พยายามดีขึ้นในทุกวันอะไรที่ผิดไปแล้วเราก็ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่เราก็สำนึกผิดแล้วเราก็อย่าไปทำซ้ำเราก็ยอมรับในความผิดของตัวเอง นะครับขอชื่นชมนะครับครอบครัวของพี่โอน่ารักมากๆนะครับขอชื่นชมอดีตสามีพี่โอ๋ภัคจีราแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของพี่โอด้วยแล้วก็ยินดีกับเจ้าตัวน้อยลูกสาวของ พี่โอด้วยนะครับที่มีพ่อแม่ที่ mindset ดีนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนนะขอให้แข็งแรงมีความสุขอบอุ่น ทุกๆอย่างในโมเมนต์ในชีวิตที่เป็นเลยแล้วก็ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ไปปรับ mindset แล้วก็ ดำเนินชีวิตด้วยความสุขและความเข้าใจทั้งตัวเองและคนรอบข้าง นะครับและฝากติดตามช่อง เอ็ม พี เอ็ม ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ